สวัสดีค่ะ เราจะมาแกะทุเรียนลูกละ 220 นะคะ ลูกนี้ 2 กิโล 4 ขีดนะคะ โลละ 120 ทุเรียนหนองบัวลำพูโลละ 120 ค่ะ
น่าจะกิโล4 ขีดไม่ถึง
อ๋อ จริงคือให้ร้านเขากรีดมาให้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะเอง ดูว่าจะได้เยอะแค่ไหน แล้วแมวเหมียวก็อยากกินทุเรียนด้วย
โอ้ยเละ กรีดจนถึงเนื้อเลยอะ
ร้านนี้ถูกสุดแล้วนะ 120 ร้านอื่น 140 130
กรีดจนถึงเนื้อเลยอะ
มันกรีดลึก เห็นตอนกรีดอยู่ว่าอยู่ พอค่ะ มีดคมไหล โอเคกรีดสักนิด โอ้ยโอ้ยโอ้ยติดอยู่ข้างใน เสียดายเอาให้หมด ติดอยู่ติดอยู่ติดอยู่นิดนึง
อันนี้พระเอกของโลก
ว้าวอันนี้น่าจะใหญ่สุดละ ผู้ใหญ่สุด
นี่220ได้มาแค่นี้
หมดละ หมดละได้แค่นี้เองล่ะ240ได้แค่นี้
หมาแดงไม่ออกมาถึงที่นี่ พันรอบแล้วนะเนี่ยที่ออกมา
240ได้แค่นี้ละค่ะ
บ่ว่าหวังมองไว้ข้าง
คุณอาที่หลาย
เอ้ยแมงวัน
เสียงมาเฮ็ดเองเขาเซอร์บักทุเรียนเลยส้น
มีแมงวันด้วย แมงวันก็อยากกินนะ